เป็นข้าราชการจะรวยไหม ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนว่าผมเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนนะครับ แล้วเราสามารถรวยได้ไหมคำตอบคือได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปคดโกงคนด้วยนะ แต่การที่จะได้คุณต้องรู้ว่ายุคนี้เป็นยุคของ ห้าจี คุณสามารถที่จะ หาข้อมูลข่าวสารความรู้ต่างๆได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรับราชการแล้วอยากรวย คุณต้องเปิดใจให้กว้างก่อนว่าเราไม่ได้เป็นแค่จำกัดความได้แค่อย่างเดียว สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ ยุคนี้เป็นยุคที่เราสามารถสร้างตัวตนได้ง่าย แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ skill ใหม่ๆได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นข้าราชการอย่างเดียวเนาะ แต่ก็ทำงานในราชการอย่าให้เสีย เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าเป็นข้าราชการรวยได้ไหม ก็รวยได้ครับ แต่คุณต้องบริหารเวลาให้เป็น แล้วก็รู้จักเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ skill ใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นประทวนสัญญาบัตร หรือว่าไม่ว่าเป็นข้าราชการอื่น ก็สามารถขยับให้ตัวเองมี skill ใหม่ๆ ได้ทันโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill การเงิน การทำคลิป skill ขายของ ทำธุรกิจหรือทำอะไรก็ตามแต่ที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราเป็นนะครับ แล้วสร้างคุณค่าให้คนอื่นได้ คุณก็จะรวยได้ ไม่ต่างจากคนอื่นเลยครับ